สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก้อยก็จะมารีวิว Cardholder ของ Chanel ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะก้อยมีทั้งหมด 3 แบบ 3 สไตล์เลยนะคะ ก็เผื่อว่าใครนะคะกำลังตัดสินใจซื้ออยู่ว่าแบบจะเอาเป็นแบบไหนดี จะเป็นแบบ flap แบบ Zippy หรือว่าจะเป็นแบบแค่การ์ดบางๆนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ใบแรกนะคะ เป็นแบบ Zippy ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหนังแลมนะ เป็นอะไหล่เงินเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบซิปรูดแบบมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นช่อง 3 ช่องแบบนี้เนาะ คือเมื่อก่อนตอนที่ก้อยซื้อใบนี้เป็นใบแรกอะตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าแบบเอ้ยหนังอะไรทนกว่ากันนะคะ จนมาทุกวันนี้นะคะ ก็ทำให้รู้ว่าหนังคาเวียร์ทนกว่านะคะ เพราะว่าหนังเล็มแบบนี้นะคะ มันจะแบบเป็นรอยง่ายโดยเฉพาะรอยเล็บแบบเราอย่างเราไว้เล็บเนาะแบบมันก็จะเป็นรอยจิกได้ง่ายอะแล้วก็ตัวนี้มันนานมากแล้วด้วยมั้ง มันก็จะแบบขอบเขิบก็เริ่มลอกแล้วนะคะ ตัวนี้คือแบบเป็นโฮโลแบบ 14 คือนานมากเก่ามากนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันจุค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวก้อยจะมาลองใส่ให้ทุกคนดูนะ อันนี้เป็นบัตรเนาะ เป็นบัตรมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 10 ใบ เราใส่ไว้แบบข้างหนึ่งได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เงินเนี่ยสามารถใส่ได้แต่ว่าจะต้องพับนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ตรงกลางก็ได้ แล้วก็ยังสามารถใส่บัตรได้อีกแบบเป็นปึกอย่างเงี้ย คือตัวเนี่ยก็ว่าค่อนข้างจุมากๆนะคะ คือเนี่ยจุมากๆเลย ตัวนี้ก็ชอบมากนะคะ แต่ว่าถ้าแนะนำก็อยากจะให้ทุกคนแนะนำซื้อเป็นหนังคาเวียร์เนาะ เนี่ยก็รู้สึกว่ามันทนแล้วก็จุได้เยอะที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าการใส่แบงค์แบบนี้การพับแบบเนี้ย ข้อควรระวังก็คือเวลามันแบบรูดซิปอย่างเงี้ย ระวังมันกินซิปได้นะคะ ก็อย่าไปใส่เยอะเกินไปให้มันกำลังดีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปิดซิปไม่ได้นะคะ ช่องตรงกลางเนี่ยจริงๆสามารถใส่พวกแบบเหรียญอะไรอย่างเงี้ยแยกไว้ให้เป็นสัดเป็นส่วนอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือว่าการ์ดใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ได้ ใบนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ เดี๋ยวจะมาวัดขนาดให้ดูกันนะคะว่าอันเนี้ยขนาดเท่าไหร่ ก้อยวัดเป็นเซนแล้วกันเนาะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 11 เซนนะคะ ยาว 11 เซนเนาะ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไร สูงเหรอ ประมาณ ถ้าจากก้นก็ 7 เซนได้ อันนี้มันใส่จุมั้ง มันเลยแบบยืดหรือเปล่า หรือว่าใช้นานแล้ว ประมาณ 7-8 เซนนะคะ ความยาวเนาะ แล้วก็ความลึก ความลึกนะคะ ถ้าเกิดแบบใส่แบบของเต็มแม็กซ์เลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 เซน ใบที่2นะคะ ก็จะเป็นใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นบางกันบ้างเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นคลาสสิกเหมือนกันนะคะ อะไหล่ที่ก้อยเลือกก็จะเป็นอะไหล่เงินเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหนังคาเวียร์นะคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าหนังคาเวียร์จะมีความทนทานนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากกว่าหนังแรมเนาะ ก็กลายเป็นว่าตัวเนี้ยชอบมากนะคะ เพราะว่า ซื้อกระเป๋าหลังๆมาเนี่ยจะซื้อแต่ไซส์เล็กๆเนาะ ตัวนี้ก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็เห็นเล็กและบางแบบนี้มันใส่บัตรได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังใส่เงินที่เป็นแบงค์ได้ด้วยนะคะ ก็คือด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็น 1 ช่อง ตรงกลาง 1 ช่อง แล้วก็ข้างหลังอีก 2 ช่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่บัตรให้ดูนะ อย่างข้างหน้าเนี่ยสมมติก็ใส่บัตร2ใบใช่ไหม ก็แบบใส่กำลังแบบไม่คับไม่อึดอัด แล้วก็ข้างหลังเนี่ยได้อีกนะคะ สมมติเนาะ2ใบ อันนี้2ใบนะ 2ใบนะ แล้วก็ อีก2ใบด้านนี้ คือสามารถแยกได้ว่าอย่างข้างหน้าอาจจะเป็นบัตรประชาชน ข้างหลังเป็นบัตรเครดิตการ์ด หรือว่าจะเป็นแบบบัตรสมาชิกฟิตเนสอะไรเงี้ย ก็สามารถยัดไปได้อีก คือแบบข้างหลังเนี่ยก็ว่ามันยัดได้ประมาณแบบอย่างละ3ใบอะกำลังดี ไม่อึดอัด ก็จะเป็น6ใช่ไหม ข้างหน้า7 8 ได้อีกใบหนึ่ง9 ก็ว่ามันยัดได้ถึง9ใบนะคะ ที่แบบกำลังดีไม่แน่นจนเกินไปนะคะ แถมช่องตรงกลางเนี่ย เราสามารถใส่เงินแบบ เนี้ยพับแค่ครึ่งนึงอย่างเงี้ย ก็ใส่ลงไปได้อีก อย่างเงี้ย คือแบบใส่เป็นแบบตรงๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องพับ เดี๋ยวจะดึงให้ดูอย่างเงี้ย เป็นแบบตรงๆอย่างเงี้ย พับครึ่งแล้วก็ใส่ลงไปตรงๆ ซึ่งมันจุได้แบบอยู่ใน1ใบเลยนะคะ ส่วนขนาดนะคะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูเนาะ ความยาวเขาเรียกอะไร ความกว้างก็อยู่ที่ 11 เซนนะคะ ใกล้ๆกับตัวเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ส่วนความสูง อยู่ที่ประมาณ 8 เซนนะคะ ก็ขนาดก็จะใกล้ๆพอๆกันเลยนะคะ และใบล่าสุดที่เพิ่งได้มานะคะ ก็จะเป็นแบบแฟลปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบกระดุมเนาะ ตัวเนี่ยเป็นรุ่นใหม่เป็นไมโครชิปนะคะ ก็จะไม่มีโฮโลแล้วเนาะ ก็ยังเลือกอะไหล่เงินเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบอะไหล่เงินเนาะ แล้วก็ ข้างเปิดมานะคะ ก็จะเป็นช่องข้างหน้า1ช่อง แล้วก็ข้างในเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะไม่มีโฮโลแล้วเนาะ เพราะเป็นไมโครชิป และด้านหลังก็จะมีอีก1ช่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ที่ก้อยเลือกก็เป็นหนังคาเวียร์เหมือนเดิม เพราะว่าทนนะคะ ใบนี้เนี่ยตามหายากมาก จะบอกว่าแบบในช็อปไทยคือไม่มี อันนี้คือซื้อราคา resale มานะคะ ก็ อยากได้เนาะ ก็ต้องยอมนะคะ ก็ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เราก็สามารถยัดลงไปได้เลยนะคะ บัตรเข้าไปจุกๆ ได้ค่อนข้างเยอะหรือว่าจะใช้เงินใส่เข้าไปด้วยกันก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีการแบ่งช่องเนาะ มันอาจจะทำให้แบบว่าต้องใส่ด้วยกันนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะแบ่งช่องก็สามารถแบบมาใส่ข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบอย่างนี้แบ่งได้นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวนี้มันก็จะใส่ของที่ได้เยอะกว่าตัวแบนๆตรงที่ว่าตัวที่แบนๆเนี่ยจะใส่ได้เฉพาะบัตรใช่ไหมคะ ถ้าเหรียญใส่ลงไปมันอาจจะเอาออกยากเนาะ แต่ตัวนี้คือสามารถแบบใส่เหรียญได้ เดี๋ยวจะแบบลงไปในนี้ได้ด้วยเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ลงไปได้นะคะ มันก็โอเค ก็แท็บแบบนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยมันจะทำให้แบบน้องหนานิดนึงอะนึกออกปะมันก็อาจจะทำให้เวลายัดกระเป๋าก็แบบมันจะแบบตุงพอๆกับไอตัวซิปอันแรกอะนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยที่มันน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถซื้อโซ่มาสะพายเป็นแบบ crossbody ได้ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะคะ เราก็ไปหาซื้อแบบโซ่ตามแอปต่างๆนะคะ แอปสีส้มอะไรแบบเนี้ยมาได้นะคะ เราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะใส่เข้าไป แล้วก็เอาโซ่คล้องแบบนี้นะคะ มันก็สามารถทำเป็นแบบ cross body ได้น่ารักนะคะ แบบเก๋ๆ เวลาของไม่เยอะอะไรแบบนี้ มีแค่บัตร แล้วก็เงินนิดหน่อย เราก็สามารถแบบออกไปข้างนอกได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวลืมเนาะ ก็ถือว่าแบบใบนี้มันสามารถปรับใช้งานได้หลากหลายนะคะ ก็ลองเลือกดูนะว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ส่วนขนาดอะก็รู้สึกว่ามันพอๆกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกรอบหนึ่งของสำหรับใบที่3เนาะ ก็กว้าง 11 เหมือนกันประมาณละกันเนาะ 11 เซนนะคะ แล้วก็สูงตัวนี้ก็ประมาณ 8 เซนเหมือนกัน มันอยู่ที่แบบความแบบหนาของมันที่จะทำให้ยัดได้หรือยัดไม่ได้กับสำหรับกระเป๋าสะพายนะคะ เดี๋ยวก็อยากจะลองซับใส่ในกระเป๋าสะพายให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็จะลองเอา card holder ทั้ง 3 แบบเนี้ยนะคะ ลองใส่ในกระเป๋าจริงให้ดูเนาะว่ามันสามารถใส่กับกระเป๋าอะไรได้บ้างไหมนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นแบบลองเป็นกระเป๋าที่ไซส์ขนาดกลางนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นคลาสสิกนายเนาะ สมมติว่าเรามีพื้นที่แค่นี้นะคะ ตัวนี้มันจะมีช่องข้างในอีกเนาะ เพราะก็ซื้อมากันเปื้อนนะคะ เราสามารถใส่อันเนี้ยลงไปได้ไหม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จะให้ดู นี่นะคะ ความแตกต่าง ถ้าเรามีของค่อนข้างน้อยก็จะใส่แบบนี้ได้อยู่นะคะ อันนี้คือเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบซิป คือซิปกับไอตัวแฟบอะก็ว่ามันพอๆกัน แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะบางแล้วใช้สะดวกกว่า ก็คือเป็นแบบนี้ มันก็จะแบบเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆ อันนี้มันอาจจะรู้สึกว่าใบมันใหญ่ไปเนาะ เดี๋ยวก็ จะลองใบ mini super mini ให้ดูว่ามันจะใส่ได้ไหมนะคะ เรามาลองเป็นใบเล็กบ้างนะคะ super mini นะคะ ยิ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบทรงมันแข็งเนาะ มันจะใส่ของได้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า card holder ทั้ง 3 แบบอะแบบไหนจะใส่ได้บ้างนะคะ อันนี้จะเป็นช่องแบบแค่นี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันใบแรกนะคะ เป็นแบบ Zippy เนี่ยเนาะ เดี๋ยวรูดซิปก่อน อันนี้นะคะ ถ้าเราใส่เป็นแนวแบบอย่างเงี้ยลงไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มันจะเหลือช่องข้างๆนิดนึงเนาะ อาจจะแบบใส่ลิปใส่อะไรได้อยู่ 1 อันนะคะ แล้วก็ปิดได้อยู่นะคะ นี่ปิดได้อยู่เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราลองแบบใส่อีกแนวหนึ่งบ้างนะคะ เป็นแนวนี้ไม่ได้นะคะ แนวนี้เนาะ ถือว่าไม่ได้ ต่อมานะคะ เป็นแบบแฟบบ้าง ซึ่งขนาดพอๆกับซิปเนาะ มันมีความหนาเหมือนกัน ก็น่าจะพอๆกัน ก็คือใส่ได้แหละ ก็ว่า ก็จะเหลือช่องข้างๆเหมือนกันนะคะ ก็ปิดได้อยู่ ก็ปิดได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดกระเป๋าเล็กแบบเนี้ย ก็ว่าใช้พวกเป็นแบนๆอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้ดีกว่า ซึ่งมันจะทำให้เราอะสามารถมีพื้นที่เหลือใส่อย่างอื่นได้ ใส่ลิปสติก ใส่อะไรได้อยู่นะคะเนี่ย เนาะ ก็สำหรับใบเล็กมากๆก็แนะนำเป็นแบบบางๆนะคะ ส่วนถ้าเป็นแบบมีกระเป๋าที่มีพื้นที่หน่อยเนี่ย ก็2ใบนี้ก็เป็นตอบโจทย์นะ อย่างตัวเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันแบบอย่างเงี้ย มันกระดุมมันไม่ต้องแป๊กๆ มันใช้งานง่ายนะคะ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันอาจจะมีการกินแบงค์บ้างนะคะ แล้วก็ไม่สามารถแบบเอาซิปเอาอะไรเอาสายมาห้อยได้เหมือนใบนี้เนาะ ส่วนใบนี้นะคะ ข้อดีของมันก็คือสามารถเอาสายมาห้อยแบบ cross body ได้ก็เก๋ๆเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็ยังมีอีกช่องนึง แต่ว่ารู้สึกว่าปัจจุบันน่ะรุ่นใหม่ๆของอันเนี้ยก็ด้านหลังก็จะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นใหม่กว่าเนาะ มันเลยมีเนาะ ก็ใส่เหรียญใส่อะไรได้นะคะ ข้อเสียก็คือมันเป็นกระดุมแบบเนี้ย มันก็มีทั้งข้อเสียด้วยนะ บางทีมันแบบแป๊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 บอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีแบบช้าบ้าง หรือแบบปิดอะไรไม่ค่อยได้เร็วเท่าซิปอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างในอ่ะมันเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ มันอาจจะไม่มีการแบบแบ่งเงินกับบัตร มันอาจจะทำให้หยิบติดกันได้ง่ายนะคะ ถึงแม้มันจะมีอันนี้เนาะ มันก็เล็กแบบมันสั้นกว่า มันก็เสี่ยงที่จะตกใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ XL อ่ะ เหมือนมันจะมีแบบช่องเพิ่มนะคะ ก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ อันนี้ก็เอาตัวที่มันไซส์พอๆกันนะคะ มาให้เลือกชมเนาะ แล้วก็อีกอันนึง ข้อดีของมันก็คือจุกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือใส่เหรียญอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้ยัดในกระเป๋าอีกทีนึงเนาะ ส่วนอันนี้มันสามารถแบบถือไปได้สะพายได้ แล้วก็อันนี้ก็ถือแบบได้นะคะ ไม่ต้องกลัวตกเพราะมันมีซิปเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันถือเดี่ยวๆมันก็กลัวเนาะ เพราะว่าแบบมันไม่มีอะไรปิดเลยนะคะ ก็สำหรับ3ใบนี้นะคะ ก็เผื่อว่าใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะคะ ก็เผื่อเป็น ทางเลือกเนาะให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย